สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มีมี่นะคะ เอาล่ะ เกือบจะไม่ทันนะคะเดือนนี้ แต่ก็เอ่อดีกว่ายังไม่ไม่มานะคะ อาจารย์รีบเคลียร์คิว แล้วก็เอ่อรีบมาทำคลิปให้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ เดือนที่หกจบแล้วนะคะ ไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเอาล่ะ ก็ก่อนอื่นเลยอาจารย์จะพูดถึงลักษณะของพลังงานในดวงดาวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกๆราศีเป็นภาพรวมก่อนแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะประเด็นแต่ละราศีให้นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะ เริ่มต้นเดือนเลย ที่อาจารย์เคยบอกเดือนที่แล้วว่าพลังงานของดาวพฤหัสดวงนี้นะ กับดาวราหู ซึ่งเขาจะทำมุมกันกุมกันนะคะ ในราศีพฤษภนะ ซึ่งหลายๆราศีเนี่ยส่งอิทธิพล คือต้องบอกว่าทุกราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสดวงนี้ และราหูหรือว่า North Node นะคะ การกุมกันของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้น สิบแปด ปีครั้งหนึ่งเนี่ย และกุมกันที่ประมาณ เอ่อ ห้า องศาราศีในราศีพฤษภ บ่งบอกในลักษณะของพลังงานที่เรียกว่าเป็นสัญญาณจากจักรวาลนะว่าคุณต้องก้าวไปข้างหน้านะ คุณต้องต้อนรับโชคชะตา คุณจะทิ้งความสงสัยและความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกล้าจะเปิดรับโอกาสนะ ช่วงเวลานี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาของการเหมือนการหว่านเมล็ดพืช เมล็ดพืชที่ต้องการการแตกหน่อได้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์นะนะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงของการขยายตัวด้วย ที่สำคัญดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการขยาย เป็นดาวแห่งโชคลาภอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอกับโหนดนะ จุดคลาด จริงๆโหนดเนี่ยไม่ใช่ดาวนะคะ ทางโหราศาสตร์เนี่ย แต่เป็นจุดคลาดที่เกิดจากเงาจันทร์นะ การทำมุมระหว่างเงาจันทร์กับอาทิตย์ เป็นจุดที่ทางโหราศาสตร์เขียนขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงลักษณะของเอ่อกุญแจสำคัญน่ะ ที่คุณจะพบกับโอกาสในการเติบโตที่มาจากความสัมพันธ์ใหม่ๆหลายคนจะเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ อยู่ที่ว่าแต่ละราศีจะเป็นความสัมพันธ์และก็คำว่า connection ในเรื่องใดๆนะคะ โอกาสความโชคดีนี้จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแล้วนะ ประมาณตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หลังจากเจ้าดาวพุธโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤษภาคมพลังงานของเจ้าโหนดกับดาวพฤหัสเขาก็กุมกันแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ เก้า องศา สิบ องศา แต่ว่าณวันที่หนึ่งที่สองมิถุนาเนี่ยเขาจะกุมกันสนิทที่ ศูนย์ องศา exactly เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานค่อนข้างจะเข้มข้น จักรวาลต้องการให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้จากโอกาสเหล่านี้ สรุปคือมันคือที่มาของ connection และโอกาสที่ดีในการต่อยอดอนาคตคุณในเรื่องนั้นๆ เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะแต่ละราศีนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วทำอย่างไรถึงจะใช้พลังงานตั้งแต่ต้นปีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ให้ประสบความสำเร็จให้เกิดผลดีมากที่สุด จักรวาลก็บอกอีกว่าคุณจะต้องจดจ่ออยู่กับเส้นทางของคุณนั่นเองนะคะ คุณมีเป้าหมายอะไรล่ะ คุณมีเส้นทางอะไรล่ะ คุณกำลังคิดอยากทำอะไรล่ะ คุณจดจ่อกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง คุณเป็นม้าที่วิ่งแบบใช้ที่ปิดตานะ ม้าแข่งอะค่ะ ม้าที่เขาปิดตาด้านข้าง คุณวิ่งไปให้ถึงเป้าหมายหรือคุณกำลังลังเลกับข้างทางนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ คุณเชื่อ คุณไม่กลัว คุณจงก้าวกระโดดไปด้วยความศรัทธา จักรวาลก็จะ พลิกผันนะ พาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอน นี่คือพลังงานตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ แล้วประกอบกับในต้นเดือนเนี่ย เจ้าดาวอังคาร ตอนนี้ซึ่งอยู่ในราศีสิงห์นะคะ เขาก็ทำมุมเล็งกับพลูโตด้วยสิ ตั้งแต่ต้นเดือน เพราะฉะนั้นหลายๆราศีก็มีเกณฑ์ของอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน พลูโตเล็งกับอังคารไม่ว่าเล็งกับดาวศุกร์อีก ดาวความรักและการเงินอีก หลายราศีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเนาะ อุบัติเหตุ หรืออุบัติเหตุทางความรักด้วยเช่นกันนะคะ หลายคนเนี่ยพอพลูโตกุมเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเกมในความสัมพันธ์น่ะ ครอบงำหึงหวง การรักแบบบงการหมกมุ่นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าราศีไหนที่ส่งผลนะ ก็เดี๋ยวดูราศีของตัวเองก็จะรู้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นวันที่สี่จะเกิดฟูลมูนขึ้นในราศีธนู ฟูลมูนครั้งนี้เกิดขึ้นที่ สิบสาม องศานะคะ ราศีธนู ส่งผลเกิดฟูลมูนทำมุม square กับดาวเสาร์ แล้วเล็งกับดาวอาทิตย์ อ่ะเดี๋ยวนะ แล้วก็ square เสาร์ square จันทร์ เสาร์ square อาทิตย์ ฟูลมูนครั้งนี้ เป็น triangle เป็นสามเหลี่ยมที่ทำมุม square กับดาวเสาร์ หลายอิทธิพล หลายราศีก็จะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใน full moon ครั้งนี้นะคะ อาจารย์พูดเสมอว่า full moon มันคือการส่องไฟเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอะแต่ดูว่าแต่ละคนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร แต่ผู้ที่รับอิทธิพลของ full moon ครั้งนี้ในด้านที่อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ ธนูแน่นอนล่ะนะคะ เมถุนธนูนะคะ มีนนะ แล้วก็กันนะคะ อาจจะรับอิทธิพลที่ไม่ค่อยส่งผลสักเท่าไหร่ในฟูลมูนครั้งนี้ หลังจากนั้นวันที่หกนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลบก่อนนะ เลอะละ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าอาจารย์นะคะ อย่าเพิ่งคิดถึงอาจารย์นะคะ เพราะว่าเอ่ออาจารย์หน้ายังไม่พร้อมที่จะออกกล้องนะคะ <laughs> อ่ะดาววันที่หกมิถุนายนนะคะ เจ้าดาวศุกร์นะคะ ดวงนี้เขาก็จะ enter เข้าราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ดาวศุกร์อยู่กรกฎาอยู่กรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคม พอหกมิถุนายนก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ธาตุไฟนะ แล้วก็ร่วมพลังงานกับดาวอังคารเนาะ เพราะฉะนั้นพวกราศีสิงห์นะคะ ราศีธาตุไฟนะคะ ก็จะได้รับพลังงานที่ดีมากๆ จากการที่ดาวการเงินกับดาวอังคารเทพเจ้าแห่งนักรบเนี่ยนะคะ ดาวพลังงานเขากุมกันในเรือน เอ่อ เขาทำมุมส่งผลถึงกันนะ ร่วมกันในเรือนราศีสิงห์นะคะ สิบสอง มิถุนายนนะ เจ้าดาวพลูโตนะคะ ดวงนี้ ตอนนี้มันอยู่ในราศีกุมเนาะ ก็จะทำการ retrograde ถอยหลัง จริงๆก็ถอยหลังอยู่แล้วแหละ มาถอยหลังมาตั้งแต่โน่นละ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ก็จะถอยหลังแต่เปลี่ยนจากราศีกุมกลับเข้าสีราศีมังกรเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นทางด้านของระดับมหภาคเนี่ย พลูโตหมายถึงเศรษฐกิจเนาะ พลูโตหมายถึงเศรษฐกิจ พลูโตหมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เศรษฐกิจ โรงงานขนาดใหญ่ ธุรกิจขนาดใหญ่ การเงินขนาดใหญ่ รวมไปถึงเรื่องของโรคติดต่อด้วยนะคะ โรคระบาด โรคติดต่อ การที่พลูโตเนี่ยมาเหยียบเหยียบในราศี กุม ซึ่งเป็นราศีของคำว่ามนุษยชน มนุษยชาติ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมนะ ย้อนกลับไปในราศีมังกร อาจารย์ก็ไม่อยากจะมองเป็นแง่ร้ายนะ แต่มันหมายถึงความวุ่นวายกลับไปสู่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่าได้กังวลไปนะคะ เจ้าดาวพลูโตก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง สิบเอ็ด October ค่ะ สิบเอ็ด ตุลาคมปลายปี ยังไงก็ตามคำว่ามนุษยชน มนุษยชาติ อะไรที่เป็นเรื่องของความเท่าเทียม อะไรที่เป็นเรื่องของความเป็นสมัยใหม่ เพราะกุมคือสมัยใหม่ มังกรคือหัวโบราณ จำแบบนี้แล้วกันนะ มังกรคือหัวโบราณ กุมคือสมัยใหม่ เดี๋ยวพลูโตก็ต้องย้ายกลับเข้าราศีกุมวันอย่างค่ำ เพราะดาวมันจะโคจรไปข้างหน้านะคะ สิบเอ็ด มิถุ เอ่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม ทีนี้ส่งผลต่อคุณอย่างไร ส่วนมากก็จะไม่ค่อยส่งผลต่อตัวดวงชะตาของเราเราท่านๆนะ แต่จะส่งผลในระดับมหภาคมากกว่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ร่วมกันเลยเจ้าดาวพุธนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีธาตุลม อ่า คนที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวก็คือพวกราศีเมถุน ราศีเอ่อเมถุน ราศีกันนะคะ สองราศีนี้ก็จะได้รับอิทธิพลที่ดีจากการที่ดาวพุธย้ายเข้าในราศีเมถุนนะ โดยเฉพาะพวกราศี เอ่อ คนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนก็จะรับส่งผลเต็มๆของดาวพุธนะคะ ในด้านดีมากๆ การเจรจาการต่อรอง การพูดคุยจะเป็นบวกที่สุดเลยนะคะ สิบแปด มิถุนายนนะคะ อันนี้สำคัญมาก เป็นปรากฏการณ์เด่นๆในปีนี้เลยนะ สิบแปด มิถุนายนเกิดอะไรขึ้นดาวเสาร์ค่ะคุณดวงนี้ เจ้าดาวเสาร์จะทำการ retrograde โคจรถอยหลังในรอบปี ปีนี้เขายังไม่ถอยหลังเลยนะ แล้วดาวเสาร์นี้แหละก็คือดาวประจำราศีมังกรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นเรื่องของแอนติคความโบราณ ความคิดแบบเก่า ทุกอย่างจะย้อนกลับค่ะ อาจารย์บอกเลย ซึ่งดาวเสาร์จะโคจร retrograde นะคะ อยู่ในราศีมีนนะ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะ แล้วก็จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะคะ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะคะ ทุกอย่างอะค่ะมีถอยหลังก็ต้องมีเดินหน้า แต่ส่วนมากแล้วการเดินหน้าเกิดขึ้นแน่นอน แต่การถอยหลังอะมันเป็นแป๊บๆนะคะ เพราะฉะนั้นพลังจักรวาลยังคงบอกเราว่าอะไรก็ตามแหละ มันไม่หยุดนิ่ง การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิด แต่สุดท้ายมันจะเดินหน้าของมันอยู่ดีนะคะ ทุกอย่างจะได้เดินหน้าแน่นอน แน่นอน แน่นอนนะคะ ทีนี้วันที่ สิบแปด ก็จะเกิด นิวมูน นะ พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์โคจรรอบใหม่คืนเดือนมืดนะคะ ใน ยี่สิบหก องศาราศีเมถุนเนาะ จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็จะส่งผลต่อราศีใดๆ หลังจากนั้น ยี่สิบสอง มิถุนาดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะ ปลายเดือนก็แน่นอนล่ะ ชาวกรกฎเตรียมตัวต้อนรับนะคะ ความปังได้ในเดือนถัดไปก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะดาวพลังงานย้ายเข้าราศีคุณน่ะ มันสุดๆอยู่แล้วในรอบปีนะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าดาวพุธก็จะโคจรอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีกรกฎ ทีนี้ อ้าว เรามาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปแต่ละราศีกันเลยค่ะ เอาล่ะ ต่อไปชาวลัคนาราศีกันนะคะ หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจนถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีกันตามโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะ อ่ะ มาเริ่มต้นกันค่ะ ชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของการงานเนาะ มันเกิดนิวมูนขึ้นในเรือนที่สิบของคุณน่ะนะ ปลายปลายเดือน เพราะฉะนั้นการงานจะเด่นและจะดีขึ้น จะมีความการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของเนื้องานนะคะ การที่มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา มีงานใหม่เข้ามา มีการตอบรับใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ แต่ต้องเป็นหลังจากวันที่ สิบแปด มิถุนายนไปแล้ว ก็คือช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะ นี่ นิวมูนในราศีกันเอ่อ นิวมูนในราศีเมถุนนะคะ จะเกิดขึ้นในเรือนที่สิบของคุณ ก็จะส่งผลดีหลังจากนั้น ทีนี้ในช่วงของต้นปี ในช่วงของต้นเดือนเนี่ย ทุกอย่างก็ยังเป็นไปในทางที่ค่อยเป็นค่อยไปได้ ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องการงานนะคะ เดือนนี้ในช่วงของต้นเดือนอาจจะไม่ได้เด่นชัดกับชาวราศีกันสักเท่าไหร่นักนะคะ แต่จะไปหนักไปมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนนะ การเงินนะคะ ดาวศุกร์เข้าในเรือนที่สิบสองอาจารย์จะบอกว่าคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินที่เป็นความลับเงินที่เป็นสีเทาๆคุณอาจจะได้ผลดีตอบแทนดีในเดือนนี้หลังจากสี่มิถุนายนก็ลองดูแล้วกันแต่ก็อย่าได้ไปผีผามหลงระเริงใจไปลงทุนกับมันเยอะนะคะพวกทำธุรกิจสีเทานะทำเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใดๆนะคะบุหรี่หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับกัญชาอะไรพวกนี้ได้ผลดีนะคะกระทั่งคนที่ปล่อยกู้นะปล่อยดอกด้วยก็ตามนะคะก็เรียกว่าสีเทาเช่นกันหุ้นหรือการเล่นหุ้นการเทรดเงินสกุลดิจิตอลทางโหราศาสตร์หมายถึงสีเทาเช่นกันนะอาจจะเป็นผลดีกับคุณแต่ถ้าเป็นเงินสดหรือเป็นลักษณะการเงินอื่นๆเนี่ยในเดือนนี้ชาวราศีกันไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะดาวอังคารก็อยู่ในเรือนที่สิบสองของคุณอาจารย์มองว่าเดือนที่แล้วคุณป่วยคุณมีอาการเจ็บป่วยหรือมีเรื่องของการเข้าโรงพยาบาลการแบบป่วยแบบกระทันหันหรือการเจ็บป่วยแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะพลังงานของเดือนนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะหลายๆคนเนี่ยถึงขนาดว่าอาจจะต้องอยู่ดูแลคู่ที่ป่วยอยู่ดูแลแฟนที่ป่วยที่อยู่ติดเตียงหรืออยู่ที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลใดๆในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวกันนะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์นะคะดาวเสาร์ โคจรถอยหลังในเรือนที่เจ็ดของคุณอันนี้ชัดเจนค่ะนำพาความรักเก่าๆนำพาความสัมพันธ์เก่าๆโดยเฉพาะถ้ายิ่งคุณมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นปมในใจยังสะสางกันไม่ได้นะคะก็จะพาย้อนกลับมาตั้งแต่สิบแปดมิถุนายนจนถึงประมาณเดือนพฤศจิกายนเหมือนที่อาจารย์บอกคุณมีโอกาสเจอลักษณะความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่าย้อนคืนอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้กับคุณหมดเลยนะคะก็ลองดูแล้วกันว่าคุณจะเลือกยังไงจะไปกับมันยังไงนะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่รักที่อายุมากกว่า เจ็ดถึงสิบ ปีอันเนี้ยจะชัด จะชัดมากยิ่งขึ้นนะคะก็ดูแล้วกันว่าสิ่งเก่าๆที่พัดพาเข้ามาจะนำเข้ามาให้คุณเป็นเรื่องบวกหรือเรื่องลบถ้าเป็นเรื่องลบคุณก็ปฏิเสธมันซะนะคะนอกจากในเรื่องของความรักแล้ว partner หุ้นส่วนเรื่องของการงานคนที่เป็นหุ้นส่วนก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเก่าๆย้อนกลับคืนด้วยเช่นกันนะเวลาดาวเสาร์เข้าโคจรถอยหลังเนี่ยก็ทุกอย่างจะเหนื่อยจะล้าล่าช้าจะอืดยืดจะจะเรียกว่าการทดสอบจะเกิดขึ้นอะไรพวกนี้ไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันก็หนักแน่นนิดหนึ่งนะฮะในช่วงนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนและคู่นะ ครอบครัวเกิดฟูมูลขึ้นในเรือนที่สี่ของคุณนะคะในเรือนที่สี่ฟูมูลในราศีธนูบ่งบอกถึงเรื่องของการที่เห็นอะไรชัดเจนแต่ต้นเดือนในเรื่องที่เกี่ยวครอบครัวเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวกันอาจจะเด่นมากๆในการที่ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของในครอบครัวใดๆอะไรประเภทนี้มากกว่านะคะก็จะเด่นในเรื่องแบบนี้มากซะยิ่งกว่านะในเรือนที่เก้าของคุณเนี่ยอาจารย์บอกตั้งแต่ต้นเดือนแล้วว่ามันเกิดราหูกุมกับดาวพฤหัสชาวราศีกันหลายคนที่ต้องเดินทางหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องการต่างประเทศการศึกษา คนที่เรียนต่อ คนที่จบการศึกษาใดๆ คุณจะเจอ connection ที่ดี ประหนึ่งว่าเรียนจบแล้วมีงานทำเลย เรียนจบแล้วมีคนทาบทามในเรื่องของโอกาสทางการงานนะ หลายคนมีโอกาสของการเดินทางไกลนะ ได้รับ connection จากทางไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมในเดือนนี้ แล้วส่งผลที่ดีกับตัวคุณมากๆนะคะ มากๆ ดาวพุธจะย้ายเข้าในเรือนที่สิบของคุณเนาะ ก็คือเดือนนี้ในเรื่องของการเจรจาการงาน การตกลงการงานใดๆ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือน ถึงจะเป็นที่ยอมรับ เป็นที่ ที่ควรจะตกลงเจรจาแล้วมีเสน่ห์ได้รับการ ได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดี ดาวศุกร์เข้าเรือนสิบสอง เมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วนั่นไง ว่าหลายคู่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังล่าช้า หลายคู่อาจจะต้องอาจจะต้องเอ่อหลายคนนะอาจารย์พูดผิด หลายคนระวังการเงิน แต่หลายคนการเงินก็จะดีขึ้นมา ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องสีเทาๆ ทีนี้ไพ่สามใบ ใบแรกคือ The Fool ดูสิ ใบนี้คือการเริ่มต้นใหม่ การ set zero การออกเดินทางครั้งใหม่อะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การท่องเที่ยว การต่างประเทศ หลายคนมีเกณฑ์ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลที่ดีกับตัวคุณมากๆในเรื่องนี้ แปดถ้วยนะคะ ออกไปจากจุดที่ยืน คุณรู้สึกไม่เติมเต็มในสิ่งที่คุณยืนอีกแล้ว โดยเฉพาะด้านความสัมพันธ์และการงาน เกิดขึ้นได้สองเรื่องเลยค่ะ ดาวเสาร์ก็โคจรในเรือนที่แปด เรือนที่เจ็ดของคุณอย่าลืมสิ เนี่ย เรือนความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนเจ้า เอ่อ อ๋อ ดาวเสาร์ยังทำมุม square กับดาวอาทิตย์ แล้วก็ square กับดาวจันทร์ในเรื่องครอบครัว ดาวพลูโตเล็งมาที่เรือนสิบสอง ดาวศุกร์ โอเค ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรที่มันหนักหนา หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงออกจากจุดที่ยืน ออกจากงานเก่า เริ่มต้นงานใหม่ จบความสัมพันธ์ในลักษณะของการถอยออกมาหนึ่ง step ไม่ได้บอกเลิกก็เป็นไปได้ ในช่วงดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะ คุณ step ออกมาจากความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ The Knight of Cups บ่งบอกถึงลักษณะของคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือมาต่อยอดชีวิตคุณ อาจารย์บอกไปแล้ว มักจะเจอกันตอนการเดินทาง หรือมักจะเจอในช่วงที่คุณมีการเดินทางและไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม Oracle สามใบสิคะ Intense Relationship ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆ ไพ่ใบนี้จะบอกว่าดีก็ดี จะบอกว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะคะ Oracle ใบนี้ Intense คุณเคยเห็นคนที่ลึกซึ้งในความสัมพันธ์จนคลั่งในความสัมพันธ์ไหม ที่ต้องฆ่าคู่รักตัวเอง หรือว่าจะต้องแบบกักขังคู่รักตัวเองอ่ะ ใบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกไปแล้วว่าพลูโตเล็งกับศุกร์ระวังการบงการครอบงำ ความรักและคู่รักตัวเอง โดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังเรื่องนี้นะ Karmic Relationship ความสัมพันธ์เชิงคู่กรรมนะฮะบ่งบอกถึงลักษณะของการที่ต้องไปเกี่ยวข้องกันด้วยของวาระกรรม สิ่งใดๆที่เจอกันในช่วงนี้ดาวเสาร์คือเทพเจ้าแห่งกรรมเลยค่ะ การที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังในเรือนคู่ มันก็ชัดเจนว่าคุณจะเผชิญกับเรื่องของวาระอย่างเงี้ย คู่กรรม เวรกรรมที่ต้องมาสานต่อต่อการอึดอัด กดดัน pressure หดหู่ depression อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำใจให้นิ่งและยอมรับ ราศีกันย์อาจจะต้องใช้ความรู้สึก sense มากกว่าตรรกะความคิดและเหตุผลขึ้นหน่อยนะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น intersection ทางเลือก หลายคนเผชิญหน้ากับทางเลือกเลยทันทีค่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องจบหรือต้องไปต่อ อาจารย์แนะนำอย่างนี้ คนที่เป็นคนโสด คุณอาจจะไม่ใช่เวลาที่คุณบอกจะมีคู่ อาจารย์พูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่เวลาเลย เพราะดาวศุกร์เข้าเรือนสิบสอง คุณต้องเยียวยา healing ตัวเองภายใน ไม่ใช่ช่วงของการมีคู่ ส่วนคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อย่าเพิ่งชัดเจนค่ะ ไม่ใช่เวลาที่ต้องชัดเจนนะคะ มันเป็นเวลาที่คุณอาจจะต้องดูดูกันไป ใช้คำแบบนี้ อย่ารีบ ส่วนคนที่เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังการครอบงำ การบงการ การชักจูง การเล่นเกมความสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้ซึ่งกันและกัน คนที่เป็นสามีภรรยากันแล้ว คุณต้องนิ่งมากๆ ระวังทางเลือกที่เข้ามาทำให้คุณสับสน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นึกถึงคนข้างหลังมากๆ โอเคนะคะ เอาล่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ถือว่าไม่ได้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ได้เลวร้ายที่สุดด้วยเช่นกันนะคะ รอก่อนเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนของคุณนะคะ แต่รอก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นเวลาจะเป็นเดือนของคุณในข้างหน้าแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยนะ คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยจะได้กระตุ้นยอดวิดีโออาจารย์ให้คนเห็นกันนะคะ อาจารย์ก็จะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะคะ เดือนนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ